เป็นทหาร เป็นรั้วของชาติ มีศักดิ์ศรีสมเป็นชายชาติทหาร เป็นชายที่เข้ารับราชการ เป็นทหารของบ้านเมือง เป็นทหารคือได้รับเกียรติสูงสุดจากประชาชน ให้เป็นสุภาพบุรุษถืออาวุธเพื่อป้องกันประเทศ ทหารเป็นผู้เสียสละประโยชน์ส่วนตัว เพื่อความผาสุกของประชาชน ความอยู่รอดของชาติ ทหารคือผู้รักษาเกียรติยศ สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับป้าเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ ทหารคือรั้วของชาติ ทหารมีเกียรติมีศักดิ์ศรี สมเป็นชายชาติทหาร แต่ทหารข้างบ้านของเรานะคะ ข้างประเทศไทยกลับมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันกับทหารของประเทศไทยเรา ทหารของบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานั้น เขามีเงินเดือนแค่น้อยนิดแทบที่จะไม่พอเลี้ยงตัวเองด้วยซ้ำไป เงินเดือนแค่ 1,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วก็คือ 1,000 กว่าบาทเนาะ แล้วก็ความเป็นอยู่อาหารการกินของทหารกลุ่มนี้ช่างแตกต่างจากทหารของประเทศไทยเรา แล้วการกินอยู่แบบนี้เขาจะอยู่ได้อย่างไร แล้วเขาจะไปเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปสู้กับข้าศึก เราไปดูคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า ที่ Pa Duern พูดถึงนั้นเป็นประเทศไหนกันเนาะคะ
ทหารลาว ทหารเกณฑ์ไทย เงินเดือน 10,000 บาท หักค่าต่างๆ เหลือ 6,000 บาทต่อเดือน ส่วนทหารลาว 1,500,000 กีบ หักค่าต่างๆ เหลือ 700,000 กีบ หรือประมาณ 1,093 บาท ก่อนจะเป็นทหารคนไทยต้องเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารจับใบดำใบแดง ส่วนคนลาวต้องใช้เงินจ้างเข้าไปเป็นทหารประมาณ 25 ล้านกีบหา 35 ล้านกีบ เทียบเป็นเงินไทย 39,000 บาทหา 50,000 บาท ซึ่งเงินเดือนทหารลาวหักแล้วเหลือเพียง 1,093 บาท ต่ำกว่าทหารเกณฑ์ไทยถึง 6 เท่า นี่คือสาเหตุที่ทหารลาวหลายคนเริ่มออกจากการเป็นทหาร เพราะไม่ไหวกับเงินเดือนอันน้อยนิด ทหารลาวจึงออกไปทำงานที่อื่นที่มันได้เยอะกว่า เพราะสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องการใช้เงินเพื่อดำรงชีวิตในการเป็นอยู่ ทหารมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นคำพูดที่พวกนายมันหลอกใช้คนโง่ มีเงินต่างหากที่มีเกียรติ จำไว้
ນີ້ເລີຍ.
ນີ້ມາໝົດເລີຍນີ້.
ມາເດີ ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ.
ໂອ້ຍ ຄືທະຫານກັນນີ້ເນາະ ທະຫານຊາຍແດນນີ້.
ອາຫານກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ໄອ້ນ້ອງທະຫານຊາຍແດນຂອງພວກເຮົາ.
ແຊບຢູ່ ແຊบຢູ່.
ແຊບ ໂອ້ ຢູ່ລອດບໍ່ເດ້ແນວນີ້.
ຊີວິດຢູ່ບໍ່ 2025 ເນາະ. ຫາກໍເລີ່ມຕົ້ນໄດ້ນີ້.
ทหารกินข้าว
2025 ນີ້ຢູ່ຈາກນີ້ເວີຍ.
ຫາກເຂົ້າທະຫານໄດ້ນີ້ເດ້.
ໄອ້ນ້ອງເອີຍ ຂະໜາດນີ້ເບິ່ງລູກຫຼານໄທຢ່າຊິມາເດີ ທາງນີ້ເດີ.
ມາເດີ ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ.
ໂອ້ຍ ຄືທະຫານກັນນີ້ເນາະ ທະຫານຊາຍແດນນີ້.
ອາຫານກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ໄອ້ນ້ອງທະຫານຊາຍແດນຂອງພວກເຮົາ.
ແຊບຢູ່ ແຊບຢູ່.
ແຊບ ໂອ້ ຢູ່ລອດບໍ່ເດ້ແນວນີ້.
ຊີວິດຢູ່ບໍ່ 2025 ເນາະ.
เป็นอย่างไรคะ ที่ Pa Duern ให้ดูไปแล้วนั้น นั่นคือรั้วของชาตินะคะ เขาเป็นรั้วของชาติ เป็นชายชาติทหาร เป็นทหารที่มีเกียรติ เป็นทหารที่จะต้องดูแลประเทศชาติ แต่การกินอยู่ของเขานั้นไม่สมกับที่จะเป็นทหารที่รักษาประเทศชาติ หรือว่าจะต้องดูแลทุกข์สุขของประชาชนได้หรือประเทศบ้านเมืองได้เลย แบบนี้กินข้าวกับน้ำพริกผักต้ม ในคลิปเขาก็บอกนะคะ ได้ยินนะคะว่าเขาก็พูดว่าปี 2025 แล้ว ทหารการกินอยู่ก็ยังไม่พัฒนาไปถึงไหนเลยเนาะนะคะ ทีนี้แตกต่างกับทหารไทยเรา ซึ่งทหารไทยเรานั้นมีความเป็นอยู่ที่ดี มีเงินเดือนที่สมเหตุสมผล มีเบี้ยเลี้ยงที่จะดูแลตัวเองได้ แล้วก็มีสิ่งยังชีพต่างๆ ที่มีสวัสดิการที่จะให้ทหารไทยเรานะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูการกินอยู่ของทหารไทยเราก่อนดีกว่านะคะ ว่าแตกต่างกันกับทหารลาวอย่างไรนะคะ เห็นไหมล่ะคะ ว่าทหารไทยเรากินอยู่อย่างไร นี่ต้องเรียกว่าแตกต่างกันมากจริงๆ นะคะ ว่าทหารไทยเรากับทหารของประเทศลาวมีความเป็นอยู่ที่ห่างไกลกันเหลือเกิน ถูกต้องทุกอย่าง ต้องดูแลเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะดูแลในเรื่องเสื้อผ้า หรือว่าจะเป็นเรื่องอาหาร อะไรก็ตาม ทหารไทยเราไม่เคยขัดสนนะคะ สมเป็นรั้วของชาติ สมเป็นทหารที่ ประชาชนนับถือและยกย่องให้เป็นสุภาพบุรุษที่จะปกป้องประเทศชาติของตัวเองได้ นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ การกินอยู่ของทหารไทยเราช่างแตกต่างกับทหารของประเทศลาวที่ Pa Duern ให้ดูไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะ เป็นทหารเกณฑ์ของประเทศไทยเนี่ยนะคะ หนึ่ง เงินเดือนก็เป็นหมื่นขึ้นไป สอง คุณได้รับเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการต่างๆ ที่ทางราชการมีให้ เบี้ยเลี้ยงเนี่ยก็มีหลายๆ อย่างนะคะ ตามที่ทางราชการเขากำหนดมาว่าทหารเกณฑ์ควรจะได้เบี้ยเลี้ยงอะไรบ้างเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ส่งเสริมการศึกษาให้กับทหารด้วยนะคะ ศึกษาต่อ ใครอยากจะเรียนอะไรก็เรียนได้ตามอัธยาศัยตั้งแต่ ม.ต้น ถึง ม.ปลาย อะไรอย่างนี้เนาะนะคะ แล้วก็ส่งเสริมการเล่นกีฬา ทหารไทยเราเนี่ยอยากจะเล่นกีฬาประเภทไหนหรือว่ากีฬาอะไร ก็เล่นตามอัธยาศัยหรือว่าอยากที่จะเป็นได้เลยนะคะ มีการสนับสนุนจากทางราชการด้วยนะคะ ได้รับสิทธิ์รักษาฟรีด้วยนะคะ ตลอดระยะเวลาของการอยู่ในข้าราชการนั้นด้วยนะคะ ได้รับเครื่องแต่งกาย เครื่องนอน เครื่องสนาม ของใช้ส่วนตัว ตลอดระยะเวลาของการเป็นทหารอีกด้วยนะคะ นี่แหละคือทหารเกณฑ์ของประเทศไทยนะคะ สวัสดิการต่างๆ มาพร้อมเลยนะคะ สามารถสมัครรับราชการกองประจำการของทหารต่อได้ด้วยนะคะ เป็นรั้วของชาติต้องมั่นคง ไม่ใช่ว่าเป็นรั้วของชาติเป็นทหาร แต่สิทธิ์ของทหารนั้นไม่ได้อะไรเลย แล้วทหารต้องมากินข้าวกับน้ำพริก แล้วทหารมีเงินเดือนแค่ 1,000 กว่าบาท เมื่อเงินเดือนน้อยนิด ทหารเองก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับป้าเดือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ